ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ บีจีนะครับแล้วก็โค้ชบอยด้วยนะครับโค้ชบอยแล้วก็เขามารับงานเกมที่สองผมว่าเกมนี้เป็นถ้าเป็นเกมที่ดีที่สุดของเขาก็อาจจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดของผมเหมือนกันนะครับในการที่จะมารับงานโคราชแต่ก็ยินดีกับโค้ชบอยนะครับแล้วก็ทาง บี จี ด้วยนะครับวันนี้เขาได้สามแต้มที่เขาที่เขาควรจะได้นะครับแล้วก็ในส่วนของผมกับลูกทีมจริงๆแล้วพอเราขึ้นนำสกอร์ สองศูนย์ นะผมว่า เราก็ไม่คาดคิดว่าเราจะมามามาเสียเยอะขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกเราเสียอาร์มานี่ไปนะครับก็ทำให้ในครึ่งหลังในเชฟของเกมรับมันอาจจะอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอเรานำแล้วเรารักษาสกอร์ไม่ได้แต่ว่ามันเหมือนที่ผมบอกก่อนเกมแล้ว บี จี ก็คือ บี จี นะครับคุณภาพของตัวผู้เล่นเขาอะนะครับในวันที่เขา top form อะผมผมว่ามันก็อาจจะเป็นเหมือนวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้ยเองนะครับธีรศิลป์กองหน้าอันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นตังนะครับเป็นเต้นะครับสารัตนะครับเป็นพิธิวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นกองกลางที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของต่างชาติเขาหรืออะไรเงี้ยผมว่าเขาก็เขาก็มีคุณภาพต้องชมโค้ชบอยที่เขาเรียกว่าดึงศักยภาพของของ บี จี ออกมาได้ก็สำหรับผมก็เป็นเกมที่ที่ช็อกเกมนึงนะครับขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับที่วันนี้เราเราแพ้เยอะเพราะว่าในช่วงท้ายก็อาจจะต้องเปิดแลกหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแพ้ สามสอง ก็เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเปิดเพื่อที่จะเอาประตูคืนนะครับแต่ว่าเราก็เราก็มาเสียประตูเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นเกมเกมนึงที่เราไม่ได้คะแนนแต่ว่าผมบอกเด็กว่าเราจะจมกับความเสียใจความผิดหวังกับเกมนี้ไม่ได้แล้วนะครับเรามีอีกสี่เกมให้เราเล่นมีอีกสิบสองแต้มให้เราได้เก็บนะครับเราไปดูว่านะครับโอเคก่อนหน้าที่เราเจอ บี จี ผมว่าเราทำได้ดีแล้วเราก็มีความเหนียวแน่นนะครับแล้วก็แต่ว่าวันนี้เราเสียถึงห้าประตูมันคือปัญหาที่เราจะต้องไปแก้ไข นะครับก็นะครับมองปัญหาเราก็ไปแก้ไขนะครับแต่ว่าต้องลืมความผิดหวังแล้วก็มองอีกสี่เกมที่เหลือนะครับอีกสิบสองแต้มที่เราจะต้องเก็บให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้โซนท้ายตารางก็มีแต้มที่มันใกล้เคียงกันนะครับก็ ผลการแข่งขันนัดหนึ่งก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้นะครับขอโทษนะครับแฟนบอล โคราชที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็ขอโทษแฟนบอลโคราชที่บ้านแต่ว่าสี่เกมที่เหลือก็อยากให้ช่วยเชียร์กันต่อนะครับแล้วก็พวกผมก็จะไปกลับไปแก้ไขนะครับแล้วก็อยากให้เด็กเงยหน้าขึ้นแล้วก็มองมองเกมหน้าต่อนะครับเกมนี้มันจบไปแล้วล่ะ